เฮ้ยเอาดีเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่แหละได้มุมละได้มุมละมุมนี้เลยเรามันเข้ามาอย่างเดียวแค่นั้นแหละตอนนี้ตอนนี้ Double kill นอนนี่เออเอามาตรงนี้เลยนอนมาเอาไมาตายแล้วตายแล้วตัวตายเอาตัวตายมาเลยดูไขวาดูขวาน่าจะดีเคียวอ่ะดีเคียวด้วยว่ะรอรอรอทุกท่าน